สวัสดีแฟนหงส์แดงลิเวอร์พูลทุกท่านครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับสรุปข่าวเด่นลิเวอร์พูลประจำวันที่ หก ธันวาคม สองพันห้าร้อยสิบสี่ โดย Liverpool Daily by Sir-Oh ซึ่งวันนี้ผมก็ได้คัดข่าวเด่นประเด็นดังมาแบบเน้นๆ ห้า ข่าวให้เพื่อนๆได้ติดตามกันเช่นเคย แต่ก่อนอื่นขอขอบคุณผู้สนับสนุน หากใครอยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ก็เว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือ มั่นคง การันตี และมั่นใจได้คลิกได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยครับ เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ด้วยการอัปเดตผลการแข่งขันพรีเมียร์ลีกเมื่อคืนที่ผ่านมากันสักหน่อย หลังจากทางสตีเฟ่น เจอร์ราร์ดอดีตกัปตันทีมระดับตำนานของเรายังคงโชว์ฝีมือการคุมทีมระดับชั้นครูให้ได้เห็นกัน เขาเข้ามาคุมทีมแอสตันวิลล่าในตอนที่พวกเขากำลังย่ำแย่สุดๆ หลังปราชัยมาถึง ห้า เกมติดต่อกัน และอยู่ใกล้กับโซนตกชั้น แต่เมื่อได้ทางเจอร์ราร์ดเข้ามากุมบังเหียน ชะตาของพวกเขากลับพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือ เมื่อคืนนี้เขาก็นำทีมเอาชนะเลสเตอร์ซิตี้ สองประตูต่อหนึ่ง ทำให้ตลอดการคุมทีม สี่ นัดที่ผ่านมาคว้าชัยชนะไปได้ถึง สาม เกม และพลาดท่าเสียทีปราชัยเพียงแค่นัดเดียวต่อทีมแกร่งอย่างทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ เกมนัดต่อไปของเขาจะเป็นการบุกมาเยือนถิ่นแอนฟิลด์อันคุ้นเคยอีกครั้ง และมันจะเป็นครั้งแรกที่เจอราร์ดได้คุมทีมเผชิญหน้ากับอดีตต้นสังกัดเก่าอย่างทางลิเวอร์พูลลงเล่นต่อหน้าบรรดาเดอะค็อปทั้งหลาย นั่นทำให้นักข่าวเอาไมค์ไปจ่อปากเขาทันทีหลังจบเกมกับเลสเตอร์เมื่อคืนนี้ ถึงความคิดเห็นสำหรับเกมกับทีมดังจากเมอร์ซี่ไซด์ว่าจะเต็มไปด้วยอารมณ์ความรู้สึกหรือไม่อย่างไร ไม่เลยมันไม่ได้เป็นเช่นนั้น เจอราร์ดกล่าว ผมก็แค่ต้องการไปเยือนที่นั่นและพยายามคว้าชัยชนะกลับออกมาให้ได้ เราจะทำในสิ่งที่เราสามารถทำได้นะ สำหรับเราแล้วเรายังคงไม่สามารถต่อกรกับลิเวอร์พูลได้ หากวัดกันที่ระดับของทั้งสองทีมที่สโมสรอยู่ในตอนนี้ แต่แน่นอนว่าเราจะไปเยือนที่นั่นและทุ่มเทด้วยทุกอย่างที่เรามี เราต่อกรกับแมนเชสเตอร์ซิตี้จนกระทั่งนาทีสุดท้าย และผมก็เชื่อว่าเราควรจะได้อะไรบางอย่างจากเกมนัดนั้นด้วยซ้ำไป หากดูจากฟอร์มการเล่นของเราในช่วงครึ่งเวลาหลัง ดังนั้นเราจะไปเยือนลิเวอร์พูลด้วยความมั่นใจและความเชื่อมั่นอย่างแรงกล้า ต้องไม่ลืมว่าเราคว้าชัยชนะมา สาม จาก สี่ เกมที่ผ่านมา และเราจะพยายาม เราจะทำให้พวกเขาเจอกับงานยากมากที่สุดเท่าที่มันจะเป็นไปได้ ไปกันต่อเลยกับข่าวที่สองของวันนี้ ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆ เปลี่ยนโหมดมาดูเรื่องราวของตลาดซื้อขายนักเตะ และเป้าหมายการเสริมทัพนักเตะหน้าใหม่ของเรากันบ้างดีกว่า หนึ่งในนักเตะที่ตกเป็นข่าวพัวพันกับทีมของเราตลอดช่วงหลายปีที่ผ่านมาก็คือ อดาม่า ตราเร่ ปีกความเร็วสูงของทางวูฟแฮมตันวันเดอเรอร์ที่เพิ่งเผชิญหน้ากับทีมของเรามาแบบสดๆร้อนๆ เขาได้ลงสนามเป็นตัวจริงให้กับวูฟในเกมล่าสุดเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา และได้อยู่ในสนามราว แปดสิบแปด นาที ก่อนจะถูกทางบรูโน่ ราเก้เปลี่ยนตัวออกจากสนามไปในท้ายที่สุด ก่อนหน้านี้มันก็มีรายงานข่าวว่าทางวูฟเองได้หั่นราคาค่าตัวของตราเร่ลงมาอย่างมีนัยสำคัญ จากเดิมที่เคยเรียกร้องสูงสุดถึงหลัก เจ็ดสิบ ล้านปอนด์กันเลยทีเดียวในบางช่วง ทว่าจากการที่พวกเขาต้องการหาเงินทุนเข้ามาสู่ทีมเพิ่มเติมสำหรับการเสริมทัพนักเตะหน้าใหม่ในช่วงเปิดตลาดซื้อขายหน้าหนาวเดือนมกราคมนี้ การขายตราเร่ออกไปจึงกลายมาเป็นตัวเลือกที่เหมาะสม ประกอบกับการที่เจ้าตัวยังคงปฏิเสธการต่อสัญญาฉบับใหม่ จากสัญญาปัจจุบันที่กำลังจะสิ้นสุดลงในอีก สิบแปด เดือนข้างหน้า ก็ทำให้ค่าตัวของเขาถูกหั่นลงมาเหลือเพียง สิบแปดถึงยี่สิบ ล้านปอนด์เท่านั้น ล่าสุดสิ่งที่น่าสนใจก็คือหลังการพบกันระหว่างทั้งสองทีมเมื่อคืนวันเสาร์ที่ผ่านมา เยอร์เก้น คล็อปป์ก็ได้ออกมากล่าวชื่นชมดาวเตะวัย ยี่สิบห้า ปีอีกครั้งในการให้สัมภาษณ์กับทาง บี บี ซี วูฟลงไปเล่นรับลึกโดยใช้นักเตะมากมายมาช่วยเกมรับ จากนั้นพวกเขาก็โจมตีเราด้วยลูกสวนกลับเร็ว และมันก็เป็นเรื่องที่ยากมากๆ เพราะมันไม่มีใครเลยในสนามที่จะมีความเร็วเท่ากับอาดามาตราเร่อีกแล้ว คล็อปป์กล่าว ทั้งนี้นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่นายใหญ่ชาวเยอรมันออกมาชื่นชมในตัวของตราเร่เช่นนี้ หลังเขาเคยออกมายกย่องถึงฝีเท้าของดาวเตะเลือดสเปนิชมาแล้วหลายต่อหลายครั้งในหลายโอกาส และการพูดถึงเขาในหนล่าสุดก็ยิ่งเป็นการโหมกระแสข่าวเรื่องความสนใจในตัวนักเตะมากยิ่งขึ้นด้วย ไหนๆก็เปิดประเด็นมาถึงความสนใจในตัวอาดาม่าตราเร่กันไปแล้ว ข่าวที่สามของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆมาดูทัศนะของทางเควินฟินลิป อดีตดาวยิงระดับตำนานของพรีเมียร์ลีกกันบ้าง เมื่อเขาออกมาแสดงความมั่นใจเลยว่าความเร็วที่จัดจ้านของตราเร่นั้นจะช่วยเพิ่มมิติการเล่นและความหลากหลายให้กับลิเวอร์พูลของเยอร์เก้น คล็อปป์ได้เป็นอย่างมาก นอกจากนี้ประเด็นที่นักเตะจะมาเป็นตัวสำรองที่แอนฟิลด์ก็ไม่น่าจะเป็นปัญหา เพราะการจะปฏิเสธสโมสรที่ยิ่งใหญ่อย่างลิเวอร์พูลนั้นคงไม่มีใครทำกันในสถานการณ์เช่นนี้ ผมคิดว่าการย้ายทีมของอาดามา ตราโอเร่ไปอยู่กับลิเวอร์พูลจะเกิดขึ้นนะ ผมเชื่ออย่างนั้น ฟิลิปที่เคยคว้าดาวซัลโวสูงสุดของพรีเมียร์ลีกมาแล้วให้สัมภาษณ์กับทางฟุตบอลอินไซเดอร์ เขาจะกระโดดคว้าโอกาสในการย้ายมาเล่นกับลิเวอร์พูลเอาไว้เลย คุณไม่มีทางจะปฏิเสธโอกาสเหล่านั้น แม้ว่ามันอาจจะทำให้คุณต้องกลายมาเป็นเพียงตัวสำรองก็ตามที นอกจากนี้ตัวของตราเร่เองก็อยู่กับวูฟมาพักใหญ่ๆได้แล้วนะ จากมุมมองของลิเวอร์พูลแล้ว ค่าตัวที่ ยี่สิบ ล้านปอนด์ถือเป็นตัวเลขที่ดีเลย ในการจะเพิ่มตัวเลือกที่จะทำให้พวกเขาสามารถทำอันตรายคู่แข่งทีมต่างๆ จากการเปลี่ยนเกมที่มานั่งสำรองได้ ตราเร่เป็นนักเตะในแบบที่เขาเป็น และเขาก็สามารถเป็นนรกของคู่แข่งได้เลยผมคิดว่าเขาเป็นคนที่สร้าง Impact ได้ และน่าจะทำให้เขาเป็นการเซ็นสัญญาที่ยอดเยี่ยม ไม่เพียงเท่านั้นก็อย่างที่บอกไปแล้วว่า หากสามารถคว้าตัวเขาได้ด้วยสนนราคาเพียงแค่ ยี่สิบ ล้านปอนด์เท่านั้น มันก็จะเป็นดีลที่ยอดเยี่ยม ไม่ว่าคุณจะมองจากมุมไหนก็ตามที เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวที่สี่ของวันนี้ ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆ ขยับมาดูความสัมพันธ์ของสองซุปเปอร์สตาร์ดังประจำทีมของเรา อย่างโมฮัมเหม็ด ซาลาห์และซาดิโอมาเน่กันบ้าง พวกเขาต่างก็เป็นนักเตะคนสำคัญในทีมของเยอร์เก้น คล็อปป์อย่างชัดแจ้ง หากนับเฉพาะในการแข่งขันซีซั่นนี้ ทั้งสองคนก็ทำประตูและแอสซิสต์รวมกันไปแล้วถึง สามสิบเจ็ด ลูกเลยทีเดียว อย่างไรก็ตามหากย้อนกลับไปเมื่อปี สองพันสิบเก้า มันก็เคยมีประเด็นที่มาเน่แสดงออกอย่างชัดเจนถึงความไม่พอใจต่อซาลาห์ที่เลือกยิงเองแทนที่จะจ่ายบอลให้กับเขาในเกมกับเบิร์นลีย์ที่สนามเทิร์ฟมัวร์ แม้กระนั้นล่าสุดเมื่อถูกถามย้ำถึงความสัมพันธ์ของพวกเขาทั้งคู่ ซาลาห์ก็ปฏิเสธข่าวที่ว่าพวกเขาไม่สามารถทำงานร่วมกันได้ โดยยังยืนยันว่าทั้งหมดเป็นเพื่อผลประโยชน์ของทีมมาเป็นสำคัญ เราเป็นเพื่อนร่วมทีมกันในสนามและในห้องแต่งตัวด้วย เรามีความสัมพันธ์แบบมืออาชีพมากๆ เราทั้งคู่ต่างก็ทุ่มเทด้วยทุกอย่างที่เรามีเพื่อช่วยให้ทีมคว้าชัยชนะ ซาลาห์กล่าว บางทีคุณอาจจะแข่งขันกันเพื่อแสดงให้เห็นว่าใครเก่งที่สุด และนั่นก็เป็นเรื่องปกติในทุกทีมนั่นแหละ มันเป็นสิ่งที่ถูกต้องตามหลักการและเหตุผลสำหรับนักเตะทุกคน แต่ท้ายที่สุดเราก็ทำเพื่อทีม บางครั้งมันอาจจะมีจังหวะที่เราเล่นเห็นแก่ตัวไปบ้าง แต่ไม่มีใครเลยที่เอาผลประโยชน์ของตัวเองมาก่อนผลประโยชน์ของทีม ไม่ว่าจะเป็นผมหรือตัวเขา เราไม่มีใครที่ตั้งใจจะทำเช่นนั้น บางทีในอดีตที่ผ่านมาเราอาจจะมีปัญหากันบ้าง และนั่นก็ทำให้ในตอนนี้ทุกคนมีความพยายามจะจับแพะชนแกะ เอาเรื่องนั้นเรื่องนี้มาโยงกันให้มั่วซั่วไปหมด มันคือความจริงที่ในเกมกับเบิร์นลี่เมื่อสองปีก่อนนั้น มาเน่ออกจากสนามมาด้วยความโกรธ นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่ผู้คนพูดกันถึงเรื่องนั้น เล่าไปเชื่อมโยงกับทุกการเล่นของเรา หากเห็นว่าผมไม่ส่งบอลให้กับเขา หรือเขาไม่ส่งบอลให้กับผม มันก็จะมีการเชื่อมโยงไปถึงเหตุการณ์นั้น แต่คุณลืมอะไรไปไหมว่าซาดิโอเป็นคนแอสซิสต์ให้กับผมเมื่อสองเกมที่แล้ว และผมก็แอสซิสต์ให้กับเขาด้วย เรามาปิดท้ายกับข่าวที่ห้าซึ่งเป็นข่าวสุดท้ายของวันนี้ ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆขยับมาดูประเด็นเรื่องเป็นเรื่องร้อนฉ่าประจำวันเกี่ยวกับอนาคตของทางซาร่ากันบ้าง อย่างที่เราทราบกันดีว่าในตอนนี้เขาเหลือสัญญากับลิเวอร์พูลอีกแค่เพียง สิบแปด เดือนเท่านั้น และการเจรจาสัญญาฉบับใหม่ก็ยังไม่มีความคืบหน้ามานานหลายเดือนแล้ว ล่าสุดมันก็มีรายงานข่าวออกมาอีกว่าชาบี้เอนันเดสนายใหญ่คนใหม่ของบาร์เซโลนาอยากจะได้ตัวเขาไปเป็นแกนหลักในการสร้างทีมใหม่โดยหวังใช้สถานการณ์เรื่องสัญญาของเจ้าตัวให้เป็นประโยชน์ นั่นจึงทำให้ซาร่าได้ออกมาเปิดใจถึงเรื่องนี้และพูดพาดพิงมาถึงเรื่องว่าเหตุใดการเจรจาสัญญาฉบับใหม่ถึงยังไม่มีความคืบหน้า ผมได้อ่านข่าวที่บอกว่าชาบี้ให้ความสนใจในตัวผมแล้วนะซาร่ากล่าว นี่คือเรื่องที่ทำให้ผมมีความสุขที่ทีมอย่างบาร์เซโลนาให้ความสนใจในตัวผมแต่ผมก็มีความสุขกับลิเวอร์พูลและเราจะได้เห็นกันว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นในอนาคต ในตอนนี้ผมอยากอยู่ในพรีเมียร์ลีกต่อไปมากกว่าเพราะนี่คือลีกที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกผมพูดไปแล้วหลายครั้งเลยว่าหากการตัดสินใจอยู่ที่ผมผมก็ต้องการอยู่กับลิเวอร์พูลต่อไป อย่างไรก็ตามการตัดสินใจนั้นขึ้นอยู่กับฝ่ายบริหารและพวกเขาก็ต้องการจะแก้ไขประเด็นนี้มันไม่ได้มีปัญหาอะไรแต่เราต้องการตกลงในรายละเอียดของสัญญาให้ได้มันขึ้นอยู่กับพวกเขา เรื่องของการเงินมันจะแสดงให้เห็นเลยว่าสโมสรเห็นคุณค่าในตัวของคุณมากน้อยเพียงใดและพวกเขาพร้อมที่จะทำอะไรเพื่อให้คุณอยู่กับทีมต่อไปแต่แน่นอนว่าการตัดสินใจไม่ได้อยู่ที่เงินเพียงอย่างเดียว มันยังรวมถึงความทะเยอทะยานของทีมและโค้ชว่าต้องการทำอะไรให้กับทีมและนักเตะที่เขาต้องการสิ่งต่างๆทั้งหลายเหล่านี้ต่างก็มีความสำคัญต่อการตัดสินใจ แล้วเพื่อนๆล่ะคิดเห็นอย่างไรกันบ้างร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลยและเอาไปพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ